Ewa bule, ewa bule teraju tiga. Ewa, ewa bule, ewa bule teraju tiga. Mulo-mulo terima kasih kocong belah. Mari buku awak fan club Nara kita. Ewa, ewa, ewa bule.
รู้สึกมีความภาคภูมิใจครับที่ได้เชียร์ทีมชาวจังหวัดนราธิวาสด้วยกันนะครับโดยเฉพาะลูกหลานของชาวนราธิวาส
Awak Nara rama-rama. Jangan lupa paruh satu bola pula.
สำหรับแฟนคลับของผม สู้อยู่แล้ว
สู้แค่ไหน
เชียร์สู้ตายนะฮะสู้ตายเลยแล้วครับ ครับสำหรับกองเชียร์นะครับ แม้ว่าจะไปทีมเล่นกับทีมไหนจังหวัดไหน ก็เชียร์ตลอด แม้ว่าแพ้ชนะก็เหตุการณ์ก็เชียร์ตลอดนะครับ
เหตุการณ์ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นใน